สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวเตียงบ้านนาขาเลาะคือเก่าเนาะพี่น้อง นี่สิพาพี่น้องมากินซุปหน่อไม้กับทอดปลาแห้งพี่น้อง นี่ มีผัก กับกะ มีแตง แล้วก็ มะเขือเนาะพี่น้องผักสลัด ข้าวเหนียวพี่น้องนี่ ข้าวเหนียวปั้นบักใหญ่ มาจ้ามากินนำสาวเตียงจ้ามาสุผู้สุคน เพื่อนเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าหรือ เอฟ ซี กะ มาเด้อจ้ามากินนำสาวเตียงจ้า แซ่บๆซุปหน่อไม้ซุปเองเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็สาวเตียงบ่ได้เฮ็ดงานเนาะจ้า วันหยุด ชุปหน่อไม้กินซุปแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะจ้า อาหารบ้านเฮานี่กินแล้วก็บ่เบื่อพี่น้อง แซ่บ ทอดปลาแห้งเพิ่นฝากมาแต่ บ้านนอกพี่น้อง ฝากมาแต่บ้านนอก ปลาแห้งกรอบๆพี่น้อง แซ่บได้กินอาหารบ้านเฮาก็แซ่บพี่น้อง ใช้เตียงใช้มือยุบเอาเลยพี่น้อง ชุปหน่อไม้ตำเองแซ่บ ไม่เหรอ ไปข้างนอก ไปข้างนอก บ่ ซื้อของ อืมแซ่บพี่น้อง เว้ากับหมู่เพิ่น ซุปหน่อไม้นี่ จะเตรียมแบบซุปแบบเผ็ดเผ็ดๆคำคำง่ายๆเลย ปลาแห้งก็แซ่บพี่น้องกรอบๆ อืม น้องวัน ปลาแห้งทอดกรอบๆแซ่บพี่น้อง เผ็ดๆแซ่บๆใส่น้ำปลาร้าน้อยหนึ่งพี่น้อง สุดยอดเลย อาหารบ้านๆหากินยากเด้ออยู่ไทยนะ ไปซื้อกับ ยากตอนนี้ ย่านโรคระบาดเนาะพี่น้อง อืม ผักก็งามๆพี่น้อง อืมสาวเตียงมักขนาดอาหารบ้านๆ เพิ่นฝากมาจากบ้านนอกแฮ่งแซ่บ หน่อไม้เพิ่นก็ฝากมาให้พี่น้อง สาวเตียงใส่พริกเป็นหน่วยเลยพี่น้อง แซ่บ เอามือยุบโลด ปลาแห้ง กรอบๆโลดพี่น้อง อืม ผักกรอบพี่น้อง อืม แซ่บ อืมเราลองใส่พริกเป็นลูก สุดยอดความเผ็ดแซ่บ นัวปลาร้าพี่น้อง นัวปลาแดก ใช้น้ำปลาแดกพร้อม อืม ใส่ตะไคร้พอหอมๆพี่น้อง ตะไคร้ เวลาต้มมันจะใส่ อืม อืม ครับมีใส่ไปเนาะ อิ่ม ข้าวเหนียวหมด อิ่มมาพี่น้อง อืมเผ็ดแซ่บพี่น้อง ซุปหนอไม้กับทอดปลาแห้งเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวเตียงเด้อจ้าอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ เป็นกำลังใจให้สาวเตียงเนาะจ้าเนาะ แล้วนี่ก็สบายดี